ปินดูสิป้าป้าเอาอะไรมาล่ะลูกป้าป้าเอาอะไรมาให้ ปินดู โอ้ว้าวอากาศร้อนๆแบบนี้อากาศร้อนๆแบบนี้ โอ้ว้าว
น้องปินดีใจมากเลย
<laughs> ชอบไหมคะ
ทำไงก่อนทำไงก่อนทำไงก่อน
ไม่
เอาจ้าก่อน
<laughs> จ้าก่อนจ้าก่อน
เอาปลาแกะให้เลยแม่
<laughs> เอาไปแกะเลย
แม่ถือมือถืออยู่
โอ้ระวังหัวโขก
ว้า วไอติมน่ากินมา
ว้า วนี่คือไอติมอะไรป้าป้า
ก ไอติมเอ่อ
Paddle Pop
เยลลี่ใช่ ไหมคุณแม่
Paddle Pop Big Rocket Jelly
โอเคอ่ะพี่ปิน
อ่า นี่คนนี้จะกินให้ดูพี่ๆมันอร่อยมากอู้หู พี่ปินค่ะรสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงคะ โอ้ย รสชาติเป็นยังไงรสชาติ
เย็นนะ
เย็นไหมคะเย็นไหมคะ
ยิงได้
อากาศร้อนๆอย่างนี้แล้วต้องกินไอติมเย็นๆอืม
เย็นชื่นใจ โอ้เอากัดเลยมันเป็นเยลลี่ใช่ไหมลูกมันหนึบหนึบไหม มันหนึบหนึบไหม วันนี้ปินจะมารีวิวให้พี่ๆดูนะ ว่ามันรสชาติเป็นยังไงน้องปินตอบดังๆอ๋อชื่นใจ
จ้า
เย็นชื่นใจบอกพี่เร็ว
เย็นไหมปินเย็นไหม
เย็นไหมคะ เออ อร่อยที่สุดในโลกไอศครีม ต้องไปพูดไอศครีมเร็ว
ไอซี
อร่อย
หน่วย
ที่สุด โอ้โห
ดาว
เอาน้องปินกินเลยเคี้ยวงับๆเลยให้พี่ดูสิ กัดออกมาแล้วก็เคี้ยวให้พี่ดูสิมันอร่อยไหมมันเป็นเนื้อมันเป็นยังไง อร่อยมากเย็นๆหอมชื่นใจ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกิน กินอะไรลูก
ไอศครีม
ไอศครีม โอเคค่ะพี่ๆจ๋าไว้วันหน้าพี่ปินจะมากินมารีวิวไอศครีมตัวอื่นอีกนะคะวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ปินชาด้วยนะคะเดี๋ยวจะมากินไอศครีมให้พี่ๆดูอีกเยอะๆเลย